ค่ะ วันนี้เราพามาชมต้นแคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกแคที่เราเอาไว้แกงส้มกินนะคะ เราก็จะปลูกไว้ทั้งหมด 4 ต้นด้วยกันที่บ้านต้นหนึ่งแล้วก็ที่สวนเนี่ย2ต้น อันนี้จะเป็นแค น่าจะเป็นแคดอกสีขาวปกตินะคะ เราจะปลูกไว้กลาง ร่องของไม้ป่าค่ะ เนี่ยค่ะ ห่างกันประมาณสักเมตรกว่าๆนะคะนี่ค่ะ เพราะเรากะว่า แคเนี่ยเต็มที่สุดก็น่าจะ3ปี4ปีก็น่าจะ เรียบร้อยแล้วมั้งคะก็คือ หมดอายุของเขา ตายไป แล้วก็ไม้ป่าก็พอดีให้ร่มเงาพอดี นี่ค่ะ เอ๊ ให้มาดูใกล้ๆ ใกล้จะออกดอกแล้ว นี่ค่ะตั้งช่อดอกแล้ว เดี๋ยวเราจะได้กินดอกแคแล้ว อันนี้ซื้อมาจาก ที่ร้านปลูกต้นไม้นะคะ ลงน่าจะได้2สัปดาห์แล้ว ใบค่อนข้างจะเหลืองค่ะ เดี๋ยวเราค่อยบำรุงปุ๋ยเอา นะคะ ซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ก็ ใบค่อนข้างจะเหลืองเวลามาอยู่กับเรานะคะ ก็เดี๋ยวเราบำรุงเอาค่ะ